สวัสดีครับเพลิงพยัคฆ์ พยัคฆ์ภูหลวง
ไฟต์เนี่ยซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ครึ่งได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
ก็ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างตอนนี้
พี่เพื่อนในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
169
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
55 56
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายตั้งรับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรวุฒิชัยเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ยัง
ยังไม่ได้ดูเลยและเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยคู่แรกเลยนะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็เรื่อยๆตามสไตล์
ตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขเวทีเนาะล่าสุดต่อยไหนมา
ตอนนี้ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ใจแอนครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พ่ายแพ้คะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
116ครับ
116ใหญ่เดี๋ยววันนี้เหลือ114เอง
ครับ
ใช่ไหมเราต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
114 115ครับ
ตอนนั้นไป116วันนี้114ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มันจะมาเกิน
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
15 16
ก็ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดป่ะ
พร้อม
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
มา5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ทั้งหมด30 ครั้งครับ
คนจังหวัด
จังหวัดเลยครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเพื่อนๆในค่ายเป็นตัว
วันนี้เต็มที่นะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ